ต้าโคโรนา ห้า เอ นะครับ ซื้อมา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ไม่ได้ทำเองนะครับ เอาแก๊สนี้มาทำเป็นเครื่องบดย่อยผัก ผมทำเองไม่เป็นนะ แต่ผมรู้ว่า resource person ผมอยู่ที่ไหน คนที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ที่ไหน อย่างเช่น ผมไม่เอาไอ้นิมนต์เอาช่างไอ้ช่างมวลเนี่ยมา เก่งเรื่องเครื่องยนต์มาก นี่ช่างคกนี่เก่งเรื่องสายไฟเครื่องยนต์นะครับ ช่างวัดนี่เป็นโรงกลึงทำใบมีดเก่งมากนะครับ แล้วก็นพดลนี่เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูอยู่เขาใช้เครื่องยนต์เก่ง ไอ้พวกนี้เอามามารุมมาตุ้มแล้วก็ทำเครื่องยนต์ลงทุนไปรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณแสนนึงก็ได้เป็นเครื่องยนต์บดย่อยผักที่ใช้แก๊ส ขยะที่หลุมขยะของเมืองแกลงนะครับ เรามีอยู่ แปดสิบแปด ไร่ เอ่อ ผมรับจ้างกำจัดขยะครับวันนี้ เอาขยะมาส่งผมถึงที่ ก่อนที่ผมจะให้ไปทิ้งเนี่ย ผมแยกของท่านอีกครั้งหนึ่งก่อน แต่ผมเก็บค่ากำจัดตันละ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท ปีที่แล้วเนี่ย สิบเอ็ด เมืองนะครับ ทำรายได้ให้กับเมืองแกลง ค่าทิ้งเนี่ยนะครับ มากกว่า หก ล้านบาท ผมรู้สึกผมแข็งแรงขึ้นยังไงชอบกลนะครับ นอกจากผมได้ค่ากำจัดแล้วผมยังได้ของที่แยกออกมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนท่านนะครับว่าหลุมขยะก็คือหลุมอะไรครับ หลุมพลังงาน ขยะมีความหมายเท่ากับถ่านหิน ทุกวันนี้ผมไปส่งที่โรงงานนะครับ ผลิตปูนเนี่ยเขาให้ค่าบรรทุกจากแกลงถึงแก่งคอย ตันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เขาซื้อถ่านหินมาจากอินโดนีเซียตันละ สามพัน กว่า เขาเอาไปผสมกันครับ ตอนหลังนี่ส่งไปได้ประมาณร้อยตันนี่เริ่มงองแงเลยครับ บอกว่าเครื่องเสียบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้มีข่าวมาบอกว่าต่อไปจะคิดค่ากำจัดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เก็บต่อไป เพราะว่าขยะที่หลุมเนี่ย เมื่อเผาแล้วนะครับ มันหายไปจากโลกเนี่ย ถ้าผมตอบได้ว่าผมเอาความร้อนไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ย ผมจะเริ่มเผา แต่ถ้ายังเอาความร้อนไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ผมกองไว้ให้เป็นขุมทองก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เรื่องเมืองคาร์บอนต่ำเนี่ย มิติที่พวกเราเป็นไปได้ มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เรื่องคาร์บอนเครดิต เครดิตตามศัพท์นี่แปลว่าหนี้นะครับ ผมบอกเรามาเปลี่ยนเป็น carbon profit ได้ไหม เป็นรายได้แบบ กูทำเท่าขนาดเมืองกูมีนี่แหละ กูขายเมื่อไหร่กูก็ได้ profit ทันทีเลย ได้รายได้ทันที ทำง่ายๆ อย่าไปคิดอะไรให้ซับซ้อนนะครับ นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้ resource person มาเนี่ยนะครับ เราไปถึงขั้นสามารถเอาหลอดนีออนเก่า ที่ขั้วดำนะครับ ที่ขั้วดำเนี่ยสามารถยืดอายุให้กลับมาใช้ใหม่ได้ หลักการง่ายๆครับ ขออย่าให้ขั้วสองข้างมันขาดเท่ากันนะครับ เพราะปกติแล้วนีออนนี่จะขั้วขาดข้างเดียว มันส่งสัญญาณที่ทำให้เกิดประกายไฟกันด้วยความถี่วิทยุที่ประมาณ สี่สิบ เฮิรตซ์ อาจารย์นันคนนี้แหละครับ หัวงอกๆเนี่ย แกก็มาพันสายไฟ ยี่สิบ รอบ ให้มาเป็นเสาส่งคลื่นวิทยุ สี่สิบ เฮิรตซ์ ตรงขั้วที่ขาดกลับมาใช้ใหม่ได้ แกบอกว่าเพราะเราถูกสอนให้ทิ้งทุกอย่างที่มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ท่านไปดู ผมมีอยู่หมื่นกว่าหลอด ผมไม่ต้องซื้อแล้ว เอากลับไปพันสายไฟ ยี่สิบ รอบเท่านั้นเอง สายอ่อนนะครับ เรื่องพลังงานแสงแดด บอกท่านแล้วเดี๋ยวท่านไปดูรายละเอียดนะครับ วันนี้สายพานคัดแยกขยะที่เดินเครื่องอยู่ เราใช้โซลาร์เซลล์ครับ ปั๊มน้ำล้างคอกหมู ปั๊มน้ำล้างลานคัดแยกขยะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าเราใช้โซลาร์เซลล์ นะครับจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสอง แผ่น แผ่นละ สี่สิบสอง วัตต์ นะครับ ลองไปศึกษาดู วันนั้นก็ คงจะทิ้งท้ายไว้นะครับ วงจรชีวิตของพวกเรา วงจรชีวิตของดักแด้ นะครับ อยากจะเป็นผีเสื้อหรืออยากจะเป็นดักแด้เหมือนเดิม ชาวท้องถิ่น เราชินกับการ ชาวบ้านมึงไม่มาเสียภาษี มึงไม่มาเสียค่าธรรมเนียม กูล่อกฎหมายใส่มึงเลย มึงผิด เขาต้องก้มกราบหมอบคาน คานเข่าคานศอกมาเสียภาษี มาเสียอะไรต่างๆ ธุรกิจมันไม่ใช่ ธุรกิจเราต้องวิ่งหาลูกค้า นะครับ เราชินกับระบบนี้เราถึงจะดึงงบออกมาใช้อย่างเดียว เราไม่คิดอะไรที่มันใหม่ เราไม่คิดจะหาอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมากกว่าทำตามหน้าที่เท่านั้นเอง นะครับ ต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วเราจะพ้นอ่ะ เออ ก็มีอย่างนี้ครับท่านเห็น มีรถดับเพลิง มีรถขยะ มี มีงานบัตรประชาชน เอ่อ นายกเทศมนตรีเข้ามาก็ตัดสินใจเท่านั้นเองครับ จะทำถนนเส้นไหนก่อนเส้นไหนหลัง เรื่องท่อระบายน้ำ โอ้โห กุญแจนี่ล็อกหัวเลย ชีวิตนี้กูอยู่ถึงเกษียณ กูอยู่ถึงหมดวาระ กูทำได้แค่นี้เองเหรอวะ แต่ถ้าหากว่าท่านคิด พิจารณาโดยท่วนถี่ท่านจะเห็น Tip of the Day อยู่เยอะไปหมดว่ามันน่าทำ ไอ้คำว่าน่าทำเนี่ย ก็คือว่ายังไม่ได้ทำ เปลี่ยนจากน่าทำตัดคำว่าน่าออกไปนิดหนึ่งได้ไหมครับ แล้วเหลือคำว่าทำ ทำตามหน้าที่ไม่ได้ก็ขอให้ทำตามหน้าที่ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ของพลเมืองบ้านนี้เมืองนี้ก็ได้ นะครับ นั้นก็วงจรชีวิตเดิมๆนะครับ บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนข้อด้อยในระบบเรามีครับ งานวิจัยกลายเป็นไปอยู่กับอาจารย์แนท ไปอยู่กับอาจารย์เอ สองคนกำลังเมาแตกเมาแตนกันอยู่ตรงนู้นไม่ได้ฟังเลยนะครับ <laughs> ผมบอกว่างานวิจัยเนี่ยก็บอกว่าส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คิดเอง แต่ตั้งงบวิจัยได้ไหมครับพวกเราครับ ไม่ได้ ผิด อย่าเสอะ ต้องไปอยู่นู่นมอ มอบู วิจัยได้ อะไร นะครับ หมวดรายรับจากค่าขยะมีไหมครับไม่มี มีแต่หมวดรายจ่ายผมเลยถูกนิมนต์ให้ไปเอาเงินตรงนี้ไปไว้ในหมวดเงินอุทิศ มิติภาคสังคมแบบด้านเดียว อันนี้ก็แย่นะครับเราทำงานกันหน้าเดียว ฉันจะเป็นม้าม้าแข่งฉันก็แข่งมันอย่างเดียวนะครับออกกลางทุ่งฉันทำอะไรไม่เป็นแล้วไปไม่ถูกเพราะฉันถูกเอาผ้าปิดตาไว้ให้วิ่งตรงอย่างเดียว นะครับความเข้าใจต่อสถานภาพและบทบาทหน้าที่ผมก็บอกว่าบางทีอะไรที่มันทำเกินหน้าที่ ยังไงเสียมันไม่เกินหน้าที่ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ นะครับก็ อะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ผม ที่ทำอยู่นะครับผมจะบอกว่า inspiration ครับแรงบันดาลใจ ท่านมีแค่ไหนครับ ท่านมาพักผ่อนที่ระยองรีสอร์ทท่านจะกลับบ้านมือเปล่าหรือท่านจะเอา วิชาความรู้กลับไป ท่านต้องมีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจต้องมีนะครับมันถึงจะผลิตอะไรต่างๆออกมาได้ท่านต้องมี innovative นะครับเรื่องของนวัตกรรมการคิดใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็นไอน์สไตน์นะครับคิดอะไรใหม่ๆก็ได้ มีเรื่องของปาเจลาครับเรื่อง innovate ก็คือองค์ความรู้ นะครับ แล้วก็ต้องคิดกับมันอยู่อย่างตลอดเวลานะครับมองให้ทะลุดูหนังทั้งเรื่อง มันจะประสบความสำเร็จได้ ครับก็ เดี๋ยวไปดูของจริงแล้ววันนี้เราจะพบกันที่นี่นะครับวันนี้ไม่ตากฝนแบบที่เขากางผ้ากันแล้วนะครับเพราะวันนี้แรงแล้วก็จบการบรรยายครับขอบคุณครับ
คิดว่า